หนู หนูลูก หนูขวางกล้องพี่ พี่กำลังถ่ายรายการ
ถ่ายรายการ
อ๋อ
รายการอะไรอะ
รายการ Viewfinder ไง ข่าวหนังไทยอ่ะ
น้าถ่ายได้ด้วยเหรอคะตรงนี้มันไม่ได้มีกฎหรอคือขออนุญาตแล้วเหรอ
นะ ขอแล้วเดี๋ยวพี่ขอพี่ถ่ายก่อน
ได้ค่ะพี่ ก็ รีบทำแล้วกัน เดี๋ยวต้องใช้ต่อ
หนังขุนหนู นั่นเพื่อนหนูป่ะ
เพื่อนค่ะ
เซียนหมวยนี่
เซียน โอ้เซียนหมวยอะไรลุง
ลุง
จินเพื่อนหนู อะไรของลุงเนี่ย
ลุงว่ะ อู้ แล้ว อ้าว หนูลูก
อ๋อ ได้
เอ้ยไม่ใช่ พี่กำลังจะถ่ายรายการหนูเถิบออกไปก่อน เด็กสมัยนี้มันดื้อว่ะ
อ้าวลุงไม่พูดงี้อ่ะ
เฮ้ย กูต้อยต่ำเลย
นี่ถิ่นใครตบไหมจะได้จบ
ไม่ตบก็ได้ครับ
เออ อ่ะแล้วนี่อะไรอีก กดถ่ายทำไม พอแล้ว
ข่าวหนังไทย เหมือนหลีตา ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมือปืนโดยพุฒิพงษ์ นาคทองหลังจากเดินกล้องกันมาช่วงปลายเมษาที่ผ่านมาถัดจากนี้เข้าสู่กระบวนการ post production แล้วนับถอยหลังไม่ถึง5เดือนได้ชมกันแน่นอน ส่วนเรื่องนี้พร้อมเอาคืนเฮ้ย พร้อมฉาย 24 กรกฎาคมนี้แล้วหลังจากแถลงข่าวเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับนากรักมากม๊ากมากผลงานกำกับโดยพี่โหน่งชูศักดิ์หรือพี่โหน่ง ชะชะช่าของเรานั่นเองประกบซ้ายขวาด้วยพี่หม่ำพี่เท่งที่3คนนี้มาเจอกันแบบเต็มๆในจอภาพยนตร์หลังจากห่างหายมา 15 ปีพร้อมด้วยคู่ขวัญในจอคริสพีรวัตรกับบทไอ้มากและยดานรินยาในบทแม่นาคจะฮาซึ้งสมใจแค่ไหนอดใจรอไม่ถึงเดือนครับผม
บางคนบอกว่าเอามาเอาคืน พี่หม่ำอะไรเงี้ยมันไม่เรียกว่าเอาคืนหรอก แต่ก็ต้องไปดูอะว่ามันจะเอาคืนหรือเปล่า แต่ก็สุดอะเขาทำผมไม่สุดไง
ตอนเจาะลึกภูมิหลังตัวละครจินหง และบุษบา
เอาไง ถ้ายังค้างคาใจอยู่ตบปะจะได้จบ
เฉพาะ dialogue เนี้ยที่จ้องตากันไม่เอาเนื้อเรื่องว่ามันเกิดที่เรื่องอะไรกันแต่ว่าเฉพาะฉากเนี้ยกี่ take กี่อะไรยังไงครับ inner ที่จ้องหน้ากันแล้วก็ตบไม่จะได้จบเนี่ย
คือเอาจริงหนูว่าไม่เห็นหน้าเขาเลยค่ะเพราะว่ามันย้อนแสง
ใช่ แดดมันร้อนมากเลยค่ะ
ใช่แล้วตาหนูอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยไม่ได้ขมักเขม้นหรืออะไรแต่คือแสบตาอยู่
ใช่แสบตากันอยู่อย่างเงี้ยเอาไปตบป้าจะได้จบ
อ๋อแต่มันกลายเป็นแบบเหมือนหลีตาอันนี้ไม่ใช่แสบตา
คือมาเป็นบนดาดฟ้าตอนช่วงประมาณเที่ยงบ่าย
โอ้เที่ยงบ่ายด้วย
ใช่ค่ะ แล้วแบบว่าคือมันเหมือนมีโฟมคัดหน้าอีกทีนึงเลยแล้วมันสะท้อนมาตาอยู่อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเอาไหมตอบไหมจะได้จบ คือเราไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกันแต่ว่ามองไม่เห็น
อ๋อแต่มันส่งเสริมนะให้ดูเครียดแค้นกันจริงๆ
ใช่ ค่ะต้องขอบคุณพี่คุย
พี่คุยน่าจะคิดมาแล้วหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอครับวันนี้นี่ก็ดูช่วยผู้กำกับดีนะฮะ
ค่ะ
อ่ะคราวนี้มาลง detail background ของตัวละครบุษบาเราไปทำการบ้านยังไงบ้างครับ
คือหนูไปทำการบ้านมาตรงที่ทำไมบุษบาถึงชอบบูลลี่คนอื่นใน
อืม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 
โรงเรียนทำไมเขาถึงมีลักษณะนิสัยแบบนี้ออกมาหนูถึงขั้นแบบไปแบบ research ว่าคนที่เขาบูลลี่เขามีเขาเรียกว่าไงอะ ครอบครัวที่เขาเลี้ยงดูมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งตัวบุษบาเนี่ยพอท้าความถึงเนื้อเรื่องคือพ่อเขาจะเป็นคนที่ติดสุรา
ครับ
แล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงหนูก็เลยคิดว่าตัวบุษบาค่ะ เขาเป็นคนที่ ซึมซับ ความรุนแรงมาจากพ่อเพราะคิดว่านั่นคือวิธีการให้ความรัก
อืม
แบบผิดๆก็เลยเอามาแสดงผิดๆที่โรงเรียนคิดว่าโอเคการที่เรากดคนอื่นการที่เราใช้ความรุนแรงกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันคือการแสดงความรักและทำให้แบบว่า
ครับ
เรามีพื้นที่ในสังคมมากขึ้น
อืมอืม
แบบอยากให้สังคมยอมรับอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่บ้านแบบไม่ได้ยอมรับเรา
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วมีวิธีการเชฟยังไงให้มันออกมาเป็นบุษบาแบบนี้หมายความว่ามันจะต้องเป็นตัวละครที่ไม่พุ่งไม่กรีดไม่วีดไว้มันจะต้องเป็นแบบนี้เราทำยังไงฮะ
คือมันจะมีการเวิร์กช็อปค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาให้เลือกวิธีใช้ว่าเราจะแสดงออกมายังไงเปิดจักระอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็หนูก็เลือกวิธีใช้แบบว่า
อืม
ให้บุษบาเป็นคนเก็บกดเหมือนแบบแสดงออกมาเหมือนเป็นทางจิตทางหนึ่งที่แบบว่าเราแบบต้องการแบบนี้เราจะแสดงออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ใช่
ใน part ไหนของบุษบา ยากมากสำหรับเราแล้วผ่านไปไม่ได้หรือผ่านไปยากจังเลยมีไหม
คือใน part ของบุษบา ที่เป็นคนนะคะหนูรู้สึกว่าฉากที่เป็น fight ต่อสู้อย่างเงี้ยยากแต่ว่าถ้าเรื่องบุคลิกนิสัยหนูรู้สึกว่าหนูทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะแน่นอยู่มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาค่ะแต่ถ้าใน
ครับ อืม
part ที่เป็นผีก็ด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีค่ะ
อืมอืม
มันก็เลยยากตรงนี้แล้วก็กลัวความสูงด้วยมันจะต้องขึ้นสลิงเยอะมากเลยในเรื่องอะค่ะ
อืม อืมอืม ก็โดนหมดเลย
โดนหมดเลยค่ะ
อ่ะตัวละครเราบ้างครับผม
คือด้วยความที่แบบเพราะว่าเรื่องเนี้ยแต่ละคน character ชัดมากๆแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหงอะที่เพิร์ทบอกว่าเขาไม่ได้พูดเขาไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรแต่ว่าข้างในความเป็นตัวตนของเขาอะในการที่เขาไม่ได้พูดมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไกลตัวเพิร์ทมากๆมากๆแล้วแบบเพิร์ทก็เลยพยายามจะทำการบ้านให้เราเชื่อในการ
อืมอืมอืม
เป็นคนที่คิดแบบนั้นมีความชอบแบบนั้นแสดงออกแบบนั้นให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับเพิร์ธเหมือนกัน
อืมอืม ครับเรามีวิธีมอนิเตอร์ตัวเองไง
จริงๆแล้วก็ปรึกษาพี่คุย
ครับ
หลายครั้งเหมือนกันค่ะว่าแบบจริงๆแล้วพี่คุยอยากได้ประมาณไหนในซีนนี้แล้วก็เหมือนมาแชร์กันว่าเอ้ยเพิร์ธคิดแบบนี้นะพี่คุยโอเคไหมหรือว่าพี่คุยอยากได้แบบไหนคือก็
อืม
work ไปกับแต่ละซีนไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืมอืมเพราะว่าสิ่งที่ค้นพบพี่คุยอย่างหนึ่งแกเป็นคนที่ให้พื้นที่นักแสดงเยอะพอสมควรเลย
มากๆค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มากๆจริงๆคือส่วนใหญ่พี่คุยก็จะก็ถ้าหนูว่ายังไงพี่ว่าเฮ้ยพี่ก็โอเคนะอะไรเงี้ยลองดูก่อนคือพี่คุยเขาจะให้แบบอิสระกับนักแสดงทุกคนเลยค่ะว่าแบบเราทำการบ้านมาแล้วแล้วคิดว่าเป็นแบบไหนลองทำดูพี่แบบเหมือนพี่เชื่อใจพี่ไว้ใจ
อืมอืม อืมครับ
แบบนั้นค่ะ
โอเคอ่ะจินครับ
ครับ ของหนูมีการวาง background ไว้บางส่วนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวบ้างค่ะเพราะว่าจริงๆในเรื่องจะไม่ค่อยพูดถึงพ่อหรือว่าพูดถึงแม่
ครับ อืม
หนูมองว่าจินอ่ะเขาอยู่กับแม่ แต่ว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าดูแลจากแม่มากขนาดนั้น
อืม
ทำให้เขาต้องเป็นคนที่เหมือนพยายามโตอะค่ะ
อืม
ต้องดูแลตัวเองให้ได้พยายามที่จะทำให้ตัวเองถูกการยอมรับด้วยการเป็นหัวหน้า แล้วก็เป็นคนที่ เขามันจะมีแค่บางซีนที่แบบได้โทรคุยกับแม่
อืม
แล้วตอนที่เขาอยู่กับแม่เขาดูเด็กมากสำหรับหนูหนูทำซีนอันนั้นออกมาให้มันดูแบบแม่เชื่อหนูเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็ยอมนะคะแต่ว่าความรู้สึกนะตอนนั้นมันก็ดูออกกันอยู่ว่าแม่ไม่ได้รักเรามากขนาดนั้น เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือจินรักตัวเองมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องที่ทำให้จินต้องตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตตัวเองว่าจะเอายังไงต่อสิ่งแรกที่เขาคิดได้ก็คือตัวเองเท่านั้นเขาไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลยคือทุกอย่างฉันต้องไปให้ได้ฉันต้องอยู่รอดในโลกใบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากสำหรับหนู
อุ๊ยอายเล่ามาแล้วโอเคเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเรา
โอเคอยู่คนเดียวเลยเหรอ น้องเราไม่โอเคเลยเหรอ
<laughs> ไม่ ของหนูมันแรงชัดมากเลยค่ะของหนูสองคนมันชัดมากแต่หมายถึงว่าเราเห็นอะไรมากขึ้นนะว่า เขาน่าสงสารจังเลยมันเหมือนเดอะแบกเนาะ
อืม ใช่
ทำไมอายหน้าเหมือนแบบอิน <laughs> อะไรบางอย่างออกมา
ไม่มันก็มันแบบว่าตอนที่ทำก็รู้สึกแบบเออมันดูน่าสงสารนะสำหรับคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตธรรมดาโดนบูลลี่แต่มีวันหนึ่งก็แบบเออฉันต้องสู้ขึ้นมาแล้วแหละอะไรเงี้ยก็เลยพยายามหาให้แค่ว่ามันไม่ใช่แค่การพลิกว่ามันจะสู้แต่สู้เพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมถึงต้องสู้เพราะสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม น่าสงสารอ่ะ อืม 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 อืมอืมอืม
เจ็บเป็นด้วยเหรอไอ้สัตว์
และนั่นก็คือเรื่องราวของ attackวิญญาณเลขที่13 ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ3 background ตัวละครจากนักแสดงสาวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับฉายวันนี้และทุกโรงภาพยนตร์ไปตามชมกันครับ